จิตเตสังกิลิเถทุกขติปฏิกังขาแปลว่า เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว เป็นอันหวังได้ว่าต้องไปสู่ทุกขติ เมื่อใจเราเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้ว คงไม่แคล้วความทุกข์สิ้นสุขี ทุกขติหวังได้วายชีวีไปสู่ที่ทุกข์แท้เป็นแน่นอน ถึงอยู่ในโลกนี้ก็มีผลระทมทนทุกข์ให้หรือไถ่ถอน จะร้อนอกร้อนใจดังไฟฟอน ครั้นม้วยมอนทุกมีทวีคูณ พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ ในคืนหนึ่งที่เงียบวังเวง มีเสียงเดินมาตามทางในหมู่บ้าน เสร็จแล้วก็มีร่างของชายชราเดินอยู่เสื้อผ้าของแกดูทรุดโทรม รองเท้าแตะก็คู่เก่า ในมือมีถุงปุ๋ยใบหนึ่ง ใครๆเรียกแกว่าลุงมืด เพราะว่ากลางวันนี่จะไม่มีใครเห็นแกแต่ว่ากลางคืนช่วงใกล้เที่ยงคืนนี่ จะเห็นแกมาเดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านไม่รู้แกเดินหาอะไรแล้วก็กินอยู่ยังไง แกไม่ได้ชื่อมืดหรอกแกชื่ออะไรไม่รู้แต่แกมาตอนกลางคืนชาวบ้านก็เลยเรียกแกว่าตามืดหรือว่าลุงมืด ไม่มีใครรู้ว่าแกสติดีหรือเปล่า เสร็จแล้วพอใกล้สว่างแกก็เดินออกจากหมู่บ้านไป บางวันฝนตกฟ้าร้องแกก็มาไม่มีวันหยุดไม่รู้แกทนหนาวได้ยังไง มีหลายครั้งที่นายศักดิ์นี่อยากจะออกไปถามแกแต่เมียห้ามไว้ บอกว่าจะไปยุ่งกับเขาทำไมบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวก็โดนเขาทำร้ายเอา นายศักดิ์ก็ขำบอกกับเมียบอกว่าพี่ยังหนุ่มยังแน่นจะไปกลัวอะไรกับคนแก่รุ่นปู่ แต่นายศักดิ์ก็คิดว่าจะซื้อขนมแห้งๆให้แก เอาไว้กินเป็นอาหารเพื่อเป็นการทำบุญทำทานด้วย คืนนี้ก็คอยเงี่ยหูว่าลุงแกจะเดินมาตอนไหนเพราะว่าบ้านของนายศักดิ์เนี่ยอยู่ติดถนน แล้วในเวลาห้าทุ่มครึ่งปรากฏว่าลุงมืดก็มาจริงๆนายศักดิ์ก็รีบเดินออกมาเรียกให้แกหยุดก่อนลุง ลุงหยุดก่อนครับผมจะเอาของให้นะครับ ลุงมืดแกก็หยุด รับของในมือนายศักดิ์ขอบใจนะ วันหลังไม่ต้องลำบากเอามาให้ลุงหรอก ที่บ้านลุงนะมีของกินเยอะแยะลุงไม่ได้อดได้อยากอะไรหรอก เออเหรอครับแล้วบ้านลุงอยู่ที่ไหนล่ะฮะ แล้วทำไมมาเดินแบบนี้ทุกคืน ลุงแกก็ร้องไห้ แกบอกว่าลุงตามหาลูกสาวกับเมีย เขาถูกคนล่อลวงมาทางหมู่บ้านนี้มีคนบอกลุง วันนั้นน่ะลุงไม่อยู่บ้านน้องสาวลุงบอกว่ามีคนมาบอกเมียลุง ว่าลุงถูกทำร้ายที่หมู่บ้านนี้เมียลุงก็เลยอุ้มลูกตามเขามา ลูกลุงน่ะน่ารักนะสามขวบเอง อ่ะงั้นเรื่องมันก็เกิดมานานแล้วสิลุง ป่านนี้ลูกลุงคงโตแล้วล่ะแล้วลุงไม่ได้แจ้งความเลยเหรอ แจ้งสิแจ้งแต่ว่าหาไม่เจอ ลุงก็เลยตามหาทุกคืนเพราะเขาหายมาตอนนั้นเป็นตอนกลางคืน นี่เสื้อเสื้อที่ลุงใส่ตัวเนี้ยเมียลุงซื้อให้ ลูกลุงเขาบอกว่าลุงใส่เสื้อตัวนี้แล้วดีลุงก็เลยใส่มาตามหาเขาเผื่อเขาเห็นเสื้อเขาจะได้จำได้ โถลุง ป่านนี้เขาคงไม่อยู่แถวนี้แล้วล่ะ ถึงเขาเห็นลุงตอนเนี้ยเขาก็คงจำไม่ได้แล้วจำได้สิ ลูกลุงยังเด็กเขายังไม่โตหรอก อ้าวแล้วตอนลูกหายเนี่ยลุงอายุเท่าไหร่ล่ะครับ อายุยี่สิบเก้า อ้าวแล้วตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่ล่ะครับก็ยี่สิบเก้าอะสิ เมียกับลูกหายไปเมื่อคืนวันศุกร์ป่านนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง พอลุงแกพูดแบบนี้นายศักดิ์ก็รู้ได้ว่า ลุงน่ะแกเสียสติไปแล้ว แกจำได้แต่ว่าลูกเมียแกถูกเขาหลอกออกมาจากบ้านแล้วก็หายสาบสูญไป เออแล้วลุงชื่ออะไรล่ะครับ ฉันชื่อเสือ ทำไมมาเรียกฉันว่าลุงนะเราก็รุ่นเดียวกัน ลุงแกคิดว่าตอนนี้แกยังอายุยี่สิบเก้าอยู่ เออถ้าอย่างนั้นต้องขอโทษด้วยนะครับต่อไปผมจะเรียกพี่นะ เสร็จแล้วนายศักดิ์ก็เดินเข้าบ้าน คิดในใจว่าเรื่องราวของลุงน่าติดตาม ต้องรู้ให้ได้ว่าบ้านลุงแกอยู่ที่ไหน นายศักดิ์ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เมียฟัง แล้ววันหนึ่งนายศักดิ์ก็แอบเดินตามลุงไปห่างๆ แต่ไม่รู้ว่ามันไกลเดินเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ถึง นายศักดิ์ก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองโง่นี่น่าจะขับรถตามมา เดินจนเหนื่อยใกล้สว่างก็เห็นลุงมืดนี่แกไขกุญแจประตูรั้วบ้านหลังใหญ่เข้าไปข้างในโอ้โหนี่มันบ้านลุงเหรอนี่มันใหญ่กว่าบ้านนายศักดิ์มากมาย และดูสวยงามเจ้าของบ้านก็คงจะรวยมาก นายศักดิ์เข้าไปนั่งพักเหนื่อยอยู่ครู่ใหญ่ก็เห็นมีคนเก็บกวาดใบไม้ไว้หน้าบ้านแก่ๆและรุ่นลุงมืดหรือว่าลุงเสือนั่นแหละ นายศักดิ์ก็นั่งมองอยู่นอกรั้วบ้านจนผู้ชายคนนั้นมากวาดใกล้รั้วมองนายศักดิ์อย่างไม่ไว้ใจ นายศักดิ์ก็เลยยกมือไหว้หวัดดีครับลุงลุงแกก็พยักหน้ารับ มีอะไรหรือพ่อหนุ่ม เออคือผมตามลุงที่เขาบอกว่าชื่อเสือมานะครับ ตามทำไมอ่ะ ก็ผมเห็นแกไปเดินที่หมู่บ้านผมทุกคืน วันก่อนเนี่ยผมคุยกับแกเห็นแกบอกว่าเดินตามหาลูกเมียผมก็เลยอยากจะรู้เรื่องของแกก็เลยตามมาดูว่าแกอยู่ที่ไหนไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกครับ ไม่คิดว่าแกจะอยู่ที่นี่ครับ อ๋อคุณเสือเหรอ คุณเสือแกเป็นเจ้านายเก่าของลุงเอง ตอนเนี้ยน้องสาวแกก็จ้างลุงแทนแก สมัยก่อนนี่ลุงเสือแกค้าขายเพชรพลอยร่ำรวยมีเมียสวยลูกก็กำลังน่ารัก ก็มีคนร้ายจับตัวไปคงอยากจะเรียกค่าไถ่แต่ว่าน้องสาวคุณเสือเนี่ยไปแจ้งความตำรวจออกตามล่ามันก็เลยเงียบหายไป กว่าคุณเสือจะกลับมาบ้านก็ปาไปสามวันแล้ว โจรมันเอากระดาษสอดไว้ที่ประตูรั้ว ให้เอาเงินสามล้านไปให้มันในซอยที่หมู่บ้านถัดไปแล้วจะส่งลูกเมียคืน แต่ว่าตำรวจไปตามจับก่อน ทั้งเมียทั้งลูกก็เลยหายสาบสูญไปเลย สมัยนั้นเงินสามล้านนี่มันเยอะมากแต่ว่าคุณเสือนะแกมีให้อยู่แล้ว แต่เมื่อไม่ได้ลูกเมียคืนคุณเสือก็เสียสติ ออกตามหาลูกเมียทุกคืน ทุกวันนี้ลูกหลานพาไปหาหมอไปกินยาจิตเวชแกก็พอพูดรู้เรื่องเป็นบางครั้งบางคราวบางวันแกก็จะกินข้าวมื้อเดียวแล้วก็นอน พอตกกลางคืนเกือบห้าทุ่มแกก็จะออกไปข้างนอกพอใกล้สว่างก็กลับ แกจะใส่เสื้อตัวนั้นนะทุกวันนะ มันเป็นเสื้อที่คุณผู้หญิงเมียแกซื้อให้ในวันเกิด โอ้น่าสงสารลุงเสือจังเลยแล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วใช่ไหมครับลุงโอ้ประมาณสี่สิบกว่าปีอะคุณ แต่ว่าอืมคุณเสือก็ยังคิดว่าเรื่องมันเพิ่งเกิด นายศักดิ์ก็สงสารลุงมาก อ่า หัวอกคนที่เป็นพ่อที่เสียลูกและเมียไปพร้อมๆกัน โดยที่ตามหาไม่เจอนี่มันคงจะเจ็บปวดเกินเยียวยา ถึงขนาดสติแตกวิกลจริต นายศักดิ์ได้เล่าเรื่องของลุงเสือให้หลายคนฟังต่างก็เห็นใจไม่คิดว่าชายชราโกโรโกโสนี่จะเคยเป็นเศรษฐี แต่กรรมมันใดหนอที่ทำให้ครอบครัวลุงเสือต้องพลัดพรากจากกัน จนลุงเสือเป็นบ้า วิกลจริต คิดว่าเรื่องน่ะเพิ่งเกิดและคงจะผ่านไปหลายสิบปีแกก็ยังอายุแค่ยี่สิบเก้าปีเท่านั้นล่ะครับ เมื่อใจเราเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้ว คงไม่แคล้วความทุกข์สิ้นสุขี ทุกขติหวังได้วายชีวีไปสู่ที่ทุกข์แท้เป็นแน่นอน ถึงอยู่ในโลกนี้ก็มีผล ระทมทนทุกข์ให้หรือไถ่ถอนจะร้อนอกร้อนใจดังไฟฟอนครั้นม้วยมอนทุกข์มีทวีคูณ คุณสุนทรเนี่ยมีปู่อยู่คนหนึ่ง อ่า ปู่นี่ ใช้ชีวิต ของท่าน แบบสร้างกรรมเอาไว้จนกระทั่งได้รับผลกรรมมันนั้น อย่างรุนแรง คุณสุนทรเล่าว่าปู่เนี่ย เป็นคนลพบุรีประกอบอาชีพโดยการทำไร่ทำนา เวลาว่างจากการทำนาก็มักจะนำสุนัขสองสามตัวออกป่าล่าสัตว์อยู่เสมอ ซึ่งท่านไม่ได้ล่าเอามาขายหรือว่าล่าเพื่อเป็นเกมกีฬาแต่ว่าทำเพื่อปากท้องของคนในครอบครัว สัตว์ที่ปู่ล่ามาได้ก็มีกระต่ายกระรอกบางบ้างเต่างูหนูเป็นต้นแล้วแต่ว่าวันไหนจะไปเจออะไร วันหนึ่งปู่ก็ล่ากระต่ายมาได้ก็วางไว้บนแคร่ใต้ถุนบ้าน บังเอิญเจ้าสุนัขตัวหนึ่งมาแอบมาคาบเอากระต่ายไปกินด้วยความหิวหรือยังไงไม่ทราบมันกัดแทะกินเล่นจนกระต่ายเละไปทั้งตัว ปู่ไม่เห็นเข้าก็โกรธใหญ่คว้าท่อนไม้กระหน่ำตีสุนัขตัวนั้นจนมันร้องเสียงหลง นะ หลานสองสามคนยืนดูอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าไปสักครู่ก็เห็นสุนัขตัวนั้นมันแน่นิ่งไปก็คิดว่าคงตายแล้ว เสียงปู่ก็ตะโกนด่าด้วยความฉุนเฉียวตายซะได้ก็ดีไอ้หมาจังไร เท่านั้นคุณปู่ยังไม่สาใจหยิบตะเกียงที่มีน้ำมันก๊าซเหลืออยู่ก้นกระป๋องเทราดลงไปบนร่าง สุนัขเคราะห์ร้ายตัวนั้นน่ะได้แค่ครึ่งตัวน้ำมันก็หมดเสร็จแล้วปู่ก็จุดไฟเผา เปลวไฟลุกท่วมร่างเจ้าสุนัขตัวนั้นแต่บังเอิญมันยังไม่ตายแค่สลบไปเท่านั้นพอมันได้รับความร้อนมันก็ตกใจฟื้นขึ้นมาร้องบิดไปบิดมาลุกขึ้นตะเกียกตะกายหนีแล้วก็ล้มลงอีก เสียงมันร้องโหยหวนชวนสยองขวัญ หลานๆเนี่ยไม่กล้าดูภาพอันน่ากลัวนั้นก็รีบหลบออกไปให้ไกลเท่าที่จะไปได้ มีใครคนหนึ่งใจกล้าตามไปดูใกล้ๆแล้วก็กลับมาเล่าให้พวกเด็กๆฟังว่า สุนัขตัวนั้นมันคงจะเจ็บปวดทรมานมากกว่ามันจะสงบมันต้องเกลือกกลิ้งตัวเองไปบนพื้นหญ้าหลายตลบ คุณตาก็คงจะทนดูไม่ไหวเหมือนกันก็เลยเอาไม้ตีซ้ำลงไปอีก พอไฟดับเจ้าสุนัขที่ถูกเผาทั้งเป็นตัวนั้นก็มีรอยถูกไฟเผาจนขนไหม้เกรียมที่ลำตัวด้านซ้ายตลอดทั้งแถบ เสร็จแล้วปู่ก็ลากเอามันไปฝังที่ป่าละเมาะไกลบ้านออกไป เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่มีใครรู้เห็นนอกจากคุณปู่แล้วก็มีหลานเด็กๆอีกสองสามคนเท่านั้น เรื่องนี้ก็เงียบหายไปไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากใครๆแต่ว่าคุณสุนทรก็บอกว่ายังไม่เคยลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ คุณปู่มีลูกผู้ชายผู้หญิงทั้งหมดห้าคน ล้วนแต่แต่งงานกันไปหมดสิ้นแล้วแล้วก็แยกครอบครัวออกไปอยู่ที่อื่นกันหมด คงมีแต่อาเมียดลูกคนสุดท้อง เมื่อแต่งงานแล้วไม่ได้แยกไปไหนคงอยู่กินกับสามีอยู่ที่บ้านคุณปู่นี่แหละ เพื่อคอยปรนนิบัติรับใช้คุณปู่ด้วยส่วนคุณย่าท่านเสียไปนานแล้วด้วยพิษสงของวัณโรค ในการต่อมาคุณปู่ก็เห็นว่าต่างคนต่างก็มีครอบครัวกันไปหมดแล้วก็เลยคิดแบ่งมรดกอันเป็นที่ดินผืนสุดท้ายที่มีเกือบหนึ่งร้อยสามสิบไร่ ขายไปบ้างก็มี ที่เหลือก็จัดสรรปันส่วนโดยแบ่งให้ลูกคนโตสามคนคนละสิบกว่าไร่ อีกคนหนึ่งก็ไปบวชเรียนได้เป็นถึงมหาได้ข่าวว่าศึกหาลาเพศไปแล้วแล้วเข้ากรุงเทพหางานทำ ในที่สุดท่าไหนไม่รู้หายสาบสูญไปเลย ไม่ยอมส่งข่าวคราวให้ทางบ้านได้ทราบ คุณปู่ก็เลยตัดออกจากกองมรดกไป ส่วนอาเมียบที่เป็นลูกคนสุดท้องคุณปู่ให้ความรักความเอ็นดูเป็นพิเศษ ประกอบกับคอยเฝ้าดูแลปรนนิบัติคุณปู่มาตลอดท่านก็เลยยกที่ดินให้มากกว่าคนอื่นเกือบแปดสิบไร่ทั้งหมดเนี่ยทำให้ไม่เป็นที่พอใจแก่บรรดาพี่ๆทั้งหลายทุกคนก็โวยวายกันขึ้น คุณปู่ก็ต้องมาออกโรงเองหลังจากที่เก็บกดมานาน โอ้ไอ้พวกอี นางตัวดีนี่มากันมาแล้วเหรอ แหมพอเรื่องแย่งมรดกกันเนี่ยวิ่งเร่าเร่ามาเชียวนะ ที่พ่อเจ็บพ่อป่วยไม่เห็นมีใครมาเยี่ยม จะเป็นจะตายยังไงไม่สนหายหัวกันไปหมด พอมีลูกมีผัวก็ลืมพ่อบังเกิดเกล้าจะแวะมาหาบ้างก็ไม่มีใจจืดใจดำกันทั้งนั้น ข้าแบ่งนะถูกแล้วยุติธรรมแล้ว ที่ให้น้องมันมากกว่าพวกแก เพราะว่ามันรู้จักรักพ่อดูแลพ่อมาตลอดมันไม่เนรคุณมันกับพวกแก แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็เคยบอกพวกแกแล้วว่าน้องน่ะมันยังเล็กอยู่มันไม่มีโอกาสดีๆอย่างพวกแกพวกแกเป็นพี่ใหญ่ก็ควรจะรักน้องดูแลน้องมีอะไรก็รู้จักเผื่อแผ่แบ่งปันน้องให้มีความสมานสามัคคีกันไม่ใช่ให้มารังแกน้องอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นี่ เอาละเรื่องมันจบแล้วพวกแกไม่ต้องมาทำเป็นเรียกร้องฉันไม่มีอะไรจะพูดกับพวกแกจะไป กลับกันได้แล้ว เรื่องนี้ไปรู้ถึงหูคุณทวด พอหลานๆไปร้องขอความเป็นธรรมนะอ่า เสร็จแล้วคุณทวดก็มาสิ ไอ้ไอ้ไอ้อึง แกแบ่งที่ดินให้ลูกหลานยังไงวะ มากน้อยไม่เท่ากันมันไม่ถูกนะ คนหนึ่งได้แปดสิบไร่ อีกสามคนได้คน คนหนึ่งไม่ถึงสิบไร่เนี่ยมันแบ่งกันยังไงฮะ มันคิดเลขเป็นหรือเปล่า แกอย่าลืมสิว่าที่ดินผืนนี้มันเป็นของข้าข้ายกให้เองไปจัดการแบ่งให้ลูกๆแล้วเองมาทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง มันไม่เดือดร้อนวุ่นวายกันหรือวะ แกรักลูกแกยังไงอะฮะ เสร็จแล้วปู่ตะคอกกลับ มันเรื่องของลูกๆของฉันนะพ่อ ฉันรู้ดีว่าฉันควรจะให้ใครๆเท่าไหร่นะพ่อไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ฉันยุติธรรมเสมอ ก็ไอ้คนพวกพี่ๆเนี่ยมันเอาไปคนละสิบไร่ก็มันถูกแล้วเพราะมันเป็นพี่ใหญ่มันมีความสามารถ มันมีโอกาสหาที่ดินผืนใหม่ได้ เพราะว่าฐานะมั่นคงกว่า ส่วนน้องของมันมีอะไรยังเป็นเด็กแล้วก็อ่อนแอกว่าด้วย เมื่อไม่กี่เดือนมานี่ลูกมันก็ตายไปคนหนึ่งฉันน่ะสงสารมันฉันก็เลยยกให้มันมากกว่าคนอื่นพ่ออย่ามาเซาซี่นี่เป็นเรื่องของฉันกับลูกๆพ่อไม่เกี่ยวอะ นี่มันที่ดินของข้านะไอ้อึง จะทำอะไรก็เกรงใจพ่อบางที จะหวงเอาไว้ทำอะไรสงสารลูกๆมันมั่งสิมันจะเดือดร้อนกันไปหมดฮะที่อยู่ที่กินนะมันเรื่องสำคัญนะเว้ยเออ ถ้าแกรักลูกแบบลำเอียงไม่เท่าไม่เทียมกันนี่มันมันจะเดือดร้อนกันทีหลังนะ พ่อนะแก่แล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เลยจะมายุ่งกับเรื่องของลูกหลานอีก ฉันมีเหตุผลพอนะหัดทำใจซะมั่งที่พ่อถึงยังไงฉันก็ไม่แบ่งหรอกฉันกลับแล้วไม่อยากจะพูดเรื่องเหลวไหลซ้ำๆซากๆว่าแล้วคุณปู่ก็ลงเรือนไปปล่อยให้เรื่องราวคาราคาซังอยู่อย่างนั้นนะ ความไม่ลงรอยกันระหว่างคุณทวดกับคุณปู่นี่มีมานานแล้ว ยิ่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ทำให้ยิ่งเหินห่างกันไปอีก ต่อมาคุณทวดก็ล้มป่วยลงด้วยโรคชราคุณปู่ก็ไม่ได้มาสนใจ แม้จะเป็นไข้ตัวร้อนปวดอุจจาระปัสสาวะหรือจะร้องโอดโอยยังไงปู่ก็ไม่ยอมมาเหลียวแล เคยมาบ้างเหมือนกันแค่ผ่านๆแล้วก็ตะโกนขึ้นไป บนบ้าน เมื่อไหร่จะหายหรือว่าจะไปสักทีละพ่ออยู่ก็ทรมาน อ้าวทำไมเงียบไปล่ะว่าไงเป็นไงบ้างเนอะ ว่าแล้วคุณปู่ก็กลับไปคุณทวดได้ยินเข้าก็ตัดพ้อด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจไอ้อึงมันไม่รักพ่อ มันไม่ห่วงพ่อเลยใจคอมันดำจริงๆเหรอเวรกรรมอะไรของฉันนะ ลูกๆแต่ละคนถึงได้ไม่มาดูแล เออ กลัวมันจะเป็นบาปติดตัวมันไปมันต้องชดใช้กันถึงลูกถึงหลานวนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีที่สิ้นสุด อยากจะให้มันมาหาพ่อมาปรับความเข้าใจกันพ่อจะได้สบายใจแล้วก็นอนตาหลับ ในที่สุดคุณทวดก็จากไป ทิ้งเพียงซากสังขารเอาไว้ให้ลูกหลานได้จัดการกันตามประเพณี คุณปู่ก็มาช่วยงานศพเหมือนกันแต่ก็มางั้นๆแหละ กลัวจะเป็นข้อครหาของชาวบ้านแล้วก็มาเสียไม่ได้ เมื่อสิ้นคุณทวดไปได้เพียงไม่กี่เดือน อ่า คุณพ่อของสุนทรนี่ก็ถืออำนาจสิทธิของความเป็นพี่ชายเข้ายึดที่ดินของน้องสาวก็คืออาเมียด สองสามไร่ สร้างความไม่พอใจให้แก่คุณปู่เป็นอย่างมากแต่ก็ไม่สามารถจะเรียกกลับมาเป็นของอาเมียดได้ดังเดิม เพราะปู่เองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนื่องจากรู้ตัวเองเหมือนกันว่าลำเอียง ต่อมา คุณลุงคุณป้าก็เอาเยี่ยงอย่างคุณพ่อบ้าง เนื่องจากที่ดินติดกันก็เลยสร้างแนวรั้วขยายไปอีก ไปยึดเอาที่อาเมียดก็มาได้อีกสองสามไร่เช่นกัน สร้างความโกรธแค้นให้กับคุณปู่มากขึ้นไปอีก แม้แต่อาเมียดเองก็ไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเนื่องจากตัวเองเป็นน้องเล็กไม่กล้าไปตอแยกับพวกพี่ๆในเวลาต่อมา คุณปู่ก็ล้มป่วยลงด้วยโรคอัมพาตเดินไม่ได้ แต่ก็ยังพอมีเรี่ยวแรงคลานกินคลานนอนด้วยความลำบากเป็นมาถึง สามสี่ ปี พอย่างเข้าปีที่สี่อาการก็ทรุดหนักลงไม่สามารถจะเคลื่อนที่ได้เพียงแต่ลุกขึ้นนั่งได้พูดจาติดขัดฟังไม่ค่อยได้ความ บางคืนจะนอนละเมอร้องครวญครางบางคืนก็นอนร้องไห้ บางวันลูกหลานมาเยี่ยมก็ชี้หน้าด่าไม่รู้ด่าอะไรเพราะฟังไม่ได้สับ แต่ท่าทางเกรี้ยวกราดน่าดู เวรกรรมที่คุณปู่เคยทำไว้กับคุณทวดนี่เริ่มตามสนองแล้ว เมื่อลูกหลานหลบหน้าหนีหายกันไปหมดจะมีก็แต่อาเมียดเท่านั้นที่คอยยกอาหารไปให้กิน คอยเช็ดอุจจาระล้างปัสสาวะให้ทุกวัน หนักๆเข้าอาเมียดก็ชักจะเหม็นเบื่อบางวันถึงก็หลบไปอยู่บ้านญาติคนอื่นที่อยู่ไกลออกไป ขนาดตะโกนเรียกยังไม่ได้ยินปล่อยให้คุณปู่นอนอยู่ตามลำพัง เมื่อคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุง ของคุณสุนทรเนี่ยนานๆครั้งถึงจะไปเยี่ยม ไม่ได้ตัดขาดไปเลยบางครั้งก็ไปเฝ้าไข้เนื่องจากสงสารคุณปู่ไม่มีใครดูแล ต่อมาอาเมียทนความรำคาญหรือความเหม็นเบื่อไม่ไหวก็เลยย้ายคุณปู่ออกจากบ้าน ไปนอนอยู่ที่กระต๊อบห่างออกไปประมาณสักสิบเมตร เป็นกระต๊อบหลังคามุงสังกะสียกพื้นสูงห้าสิบเซน ข้างฝาก็ปิดทับด้วยไม้กระดานห่างๆให้ลมผ่านเข้าออก คุณปู่ก็ถูกทิ้งไว้ที่นั่นทั้งกลางวันกลางคืน นานๆถึงจะลงเรือนไปดูกันสักครั้งหนึ่งลูกๆทุกคนต่างก็มีงานมีธุระไม่ค่อยมาดูแล คุณปู่ก็หงอยเหงาลงไปมาก ทุกๆคืนจะมีคนคอยสุมไฟไล่ยุงแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่คุณปู่ที่ใต้ถุนกระต๊อบไปแหละ แต่คืนนั้นทุกคนเข้านอนกันเร็วผิดปกติหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากงานมาทั้งวัน ประกอบไฟที่ใต้ถุนให้คุณปู่แล้วก็เข้านอนหลับไปอย่างง่ายดาย เสร็จแล้วก็หลงลืมหน้าที่ที่จะต้องลุกมาคอยดูแลคุณปู่ คืนนั้นไฟที่สุมอยู่ใต้ถุนก็มีฟืนท่อนใหญ่อยู่ไฟก็ไหม้คุกรุ่นอยู่ตลอดทั้งคืน นานๆเมื่อมีลมพัดมามันก็ชวนแสงขึ้นอีกครั้งเป็นระยะระยะไปแล้วมามอดดับเอาเมื่อตอนรุ่งเช้านี้เอง คุณปู่นอนหลับสนิทดีทั้งคืนไม่ร้องกวนใจเหมือนทุกคืน อาเมียดก็ลุกขึ้นมาเรียกคุณปู่เห็นเงียบผิดปกติเรียกสองสามครั้งก็เฉย ก็เข้าไปขยำเขย่าตัวท่าน อ่า พอมืออาเมียดสัมผัสกับร่างปู่ก็ต้องสะดุ้งเพราะร่างของท่านแข็งแข็งทื่อยังกระท่อนไม้ คุณปู่สิ้นใจแล้วเท่านั้นเองข่าวการตายของคุณปู่ก็แพร่สะพัด คุณลุงคุณป้าก็รีบมาดูอ่า ซึ่ง ท่านตายโดยไม่ได้สั่งเสียลูกๆหลานๆเลย คุณปู่นอนตายตะแคงซ้ายจึงจับพลิกศพมาอีกข้างเพื่อให้นอนหงาย เหยียดตัวตรง แล้วทุกคนก็ต้องผงะเมื่อได้เห็นบริเวณลำตัวด้านซ้ายตั้งแต่ไหล่เรื่อยมาถึงสะโพก ถูกไฟย่างจนผิวไหม้เกรียมกลิ่นเนื้อ สุกๆนี่โชยเข้าจมูกชวนให้คลื่นไส้ ทุกคนลงความเห็นว่าเมื่อคืนคุณปู่คงจะเป็นหนักจนไม่สามารถขยับได้ เมื่อความร้อนจากไฟที่สุมอยู่แผดเผาหนักๆเข้าก็คิดจะพลิกตัวก็พลิกไม่ได้ ก็เลยต้องถูกไฟย่างสดอยู่หลายชั่วโมงจนลำตัวซีกซ้ายสุกแล้วก็คงจะทรมานมากกว่าจะสิ้นใจ ดวงตาของท่านไม่ได้หลับสนิทเปลือกตาเปิดขึ้นนิดนึงเหมือนกับจะบอก ว่ายังไม่เต็มใจจะตายอย่างนั้นแหละ จัดงานศพของคุณปู่ผ่านไปเรียบร้อยคงเหลือแต่คำวิจารณ์ของเหล่าบรรดาลูกหลานทั้งหลายว่าทำไมถึงได้ปล่อยให้คุณปู่ถูกย่างจนตาย แสดงถึงความใจดำของลูกหลานที่ปล่อยปละละเลยไม่มีใครเหลียวแลขาดความรับผิดชอบกันทั้งสิ้น แต่คุณสุนทรเชื่อเหลือเกินว่าที่คุณปู่มีอันเป็นไปอย่างนั้นก็เพราะกรรม ที่คุณปู่เคยทำไว้กับสุนัขตัวนั้นเพราะว่าลำตัวซีกซ้ายของท่านน่ะไหม้เกรียมเหมือนกับสุนัขที่ท่านจุดไฟเผามัน ผลกรรมตามมาสนองแล้ว อ่ามีเพียงหลานไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยบอกให้ใครทราบ นอกจากนั้นแล้วคุณปู่ยังได้รับผลกรรมที่ทำไว้คุณทวดด้วย ว่าเมื่อท่านล้มป่วยลงก็เลยไม่มีใครมาดูแล ปล่อยให้ท่านตายไปอย่างทรมาน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแก่ลูกหลานทั้งหลายที่คิดจะเนรคุณเป็นลูกอกตัญญู อ่าลืมพระคุณพ่อแม่ปล่อยให้พ่อแม่ลำบากทั้งกายทั้งใจ เวลาป่วยไข้ก็ไม่มีใครมาดูแลหรือว่าไม่ยอมมาเยี่ยมเยียนท่านปล่อยให้ท่านหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่คนเดียว ระวังผลกรรมมันจะตามสนองเมื่อท่านแก่ชราลูกหลานจะทอดทิ้งท่านบ้างมันจะเป็นบาปเป็นกรรม เป็นวัฏฏะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปไม่มีที่สิ้นสุด จากรุ่นทวดมารุ่นปู่จากรุ่นปู่มารุ่นพ่อ จากพ่อก็ต่อมาลูกอ่าหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายครับอย่าประมาทเลยอย่ามัวแต่ดูคนอื่นนินทาคนอื่นอ่า เอาแต่เรื่องคนคนอื่นนะเรื่องตัวเองไม่ได้สนใจ เหมือนกับคติธรรมที่กล่าวไว้ว่าอย่าติเตียนกรรมของคนอื่นจงติเตียนกรรมของตนเองนั่นแหละดีนะครับ